ครับจากที่ต้นมะพร้าวล้มนะครับก็เลย
ไม่แล้วแต่
ใช่ใช่
นะครับ ก็เตรียมนะครับกลัวมันจะล้มนะครับ
เอาไปซื้อว่าเลยตรงนี้ แล้วแต่เลย
ต้นมะพร้าวก็เลย
ซื้อของเขาจะไปขายมาแล้วต้องซื้อของเขาอีก
ตัดนะครับ ก็ทีมงาน
เรื่องเลย
ตัด
เรียนอยู่
แต่ว่าเลื่อยนะครับ ก็ <laughs> มันไม่เข้าเนาะก็เลยต้องเปลี่ยน เลื่อย ทีมงาน มา เปลี่ยนเลื่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่าน นะครับที่มา ร่วมด้วยช่วยกัน
เดี๋ยวเก็บตังค์ได้กู
<laughs> มาดำเนินการ
มา
นะครับ
ไม่เอาแล้วนะ
ตัดต้นมะพร้าว
มากับหมา
นะครับงวดนี้นะครับออกจาก
ไปแล้ว
พื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับ กลัวจะล้มทับสายไฟอีก นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่
ได้
ร่วมไม้ร่วมมือ
เองก็ตัด3 เมตร3 เมตรเลยวัดเลย
ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ก็ภารกิจนะครับสำเร็จนะครับวันนี้
ดีกว่า
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
ยาวไหมอยู่นาปูนะ
ขอบคุณครับ <laughs>
นั่นแหละ 20